ข้ากำลังรอพวกเจ้าอยู่พอดี
エルドラドライ
นี่คือ พลังที่จะทำให้อุดมการณ์ของข้าเป็นจริง
エルドラゴン。
แปลงร่าง
イーストンエオーナ。
และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความเป็นประกายชั่วนิรันดร์นี้ ข้าจะมอบอนุสรณ์นี้ให้กับพวกเจ้า คุณครูมินาโตะ